นี่นะครับเพื่อนๆหรือเราจะใส่ลักตอก นะครับลักตอก ตอกเป็นจุดๆๆๆไปนะครับเห็ด3 ขวด4 ขวด เพื่อนๆก็จะได้ สปริงเกอร์ สวัสดีครับเพื่อนๆ นี่ดอกดินพาเพื่อนๆมาเฮ็ด สปริงเกอร์ เอาขวดน้ำนี่แหละครับเฮ็ด ขวดน้ำที่มีฝา ปิดแน่นๆเนาะ แล้วก็สาย ไมโคร นะครับสายไมโครก็ ซื้อ อยู่ในห้างนะครับซื้อมาเป็นคดจังซี่นะครับคด ใหญ่ปานใด ขนาดก็ น่าจะ ตะเกียบนะครับตะเกียบที่ เอาขีบก๋วยเตี๋ยวนี่แหละครับขีบก๋วยเตี๋ยวที่อยู่ในถุงพลาสติกนะครับ ที่เพิ่นแพ็คไว้ขนาดนั้นแหละครับสายไมโคร ขวดน้ำ หัวปิด นะครับหัวปิด4 หุนนะครับเดี๋ยวเราจะมาเจาะตรงกลาง นะครับเจาะตรงกลางตรงนี้ ใส่สว่านเหล็กเผาไฟหรือว่าใส่หัวแรงก็ได้นะครับดอกดินจะใส่หัวแรงนะครับในการเจาะ ให้กึ่งกลาง หัวแรงจะน้อยจังน้อยเด้อนะครับเฮากับขนควานเอา จังน้อย นะครับขนควานเอา แล้วก็ขวดนะครับ ขวดน้ำอัดลม นะครับเจาะตรง นี้นะครับมันจะแข็งนะครับตรงจุดนี้ นะครับตรงจุดนี้จะแข็ง นะก็เจาะ ขนควานจักหน่อยครับขนควานจักหน่อยเพราะว่า สายไมโครก็จะใหญ่พอสมควรอยู่ นะครับถ้าใหญ่เกินไปฮะก็ใส่บ่ได้ด้วยครับมันจะบ่แน่น ครับ มันจะบ่แน่น ขนาดนี้โอเคอยู่ครับ นี่นะครับรูเจาะขนาดนี้ ส่วนนี้ก็เจาะคือกัน ฝานี่ก็เจาะนะครับฝาขวดเป๊ปซี่ แล้วก็เจาะ หัวก็มี หัวสปริงเกอร์นะครับแบบฝอย นะครับตัวเล็กๆนะครับมี2แบบ ครับมี2แบบ แบบนี้แบบกระจายครับแบบกระจาย จะซื้อเป็นถุงนะครับ แบบกระจายฝอย อันนี้จะไปข้างเดียว หรือว่าไปครึ่งนึงนะครับ เป็นหัวลักษณะนี้ นะครับเป็นหัวลักษณะนี้ นะครับ ชัดเจนบ่เนาะเพื่อนๆนะครับบ่มีคนไทยหายตั้งกล้องไว้บ่รู้ว่าจะได้จังใดเนาะ นะครับ ส่วนเส้นยาวนะครับเส้นยาวก็ แล้วแต่เราชอบนะครับเราจะยกไปตั้งตรงใด ดอกดินเอาประมาณว่ากว่าๆนะครับ ก็จะเสียบเข้าไป นะครับเสียบเข้าไปในรูนี่ จับหมุนจักหน่อยนะครับ เข้ายากเขาก็บีบนะครับใส่คีมนะครับ บีบแล้วก็พับนะครับ บีบให้ไปแปรแล้วก็พับครึ่ง นะครับปาดเป็นปากฉลาม หลายคนก็เฮ็ดใส่นะครับในสวนเพื่อ ประหยัดน้ำ แล้วก็หมุนนะครับหมุนเข้า หมุนไปเรื่อยๆนะครับ ก็จะแน่นนะครับ หมุนไปเรื่อยๆก็จะแน่นนะครับหมุนลักษณะนี้ เอาเข้ามาจากเครื่องขวดนี่ได้นะครับเสมอสติกเกอร์ นะครับน้ำก็จะบ่ได้ลอดออก ถ้าเอาใส่สว่านเจาะมันจะแตกนะครับต้องใส่เหล็กฮ้อนๆนะครับสว่านเจาะก็ได้คือกันนะครับแต่ว่าต้องเจาะไม้ให้มันฮ้อนซะก่อน นะครับดอกดินก็ใส่หัวแรง ดันเข้าไปเลยครับ บิดๆแล้วก็ดัน สายไมโครนี่ก็จะยืดหยุ่นได้นะครับเวลาเปิดน้ำเอาไปตั้งนะครับก็จะได้ สปริงเกอร์ นะครับอยากเอาไปตั้งมองใดก็เอาไปตั้งนะครับก็จะได้สปริงเกอร์แบบละเอียดแบบฝอย ซึ่งเฮ็ดให้ เอาบ่เปลืองน้ำ น้ำก็จะกระจาย บ่ให้หลวมหลายเด้อกับเพื่อนๆแต่หลวมแห้งหลายก็ จะเฮ็ดให้น้ำซึมออกตรงนี้นะครับจะเฮ็ดให้น้ำซึมออกตรงนี้ อยากเอาไปตั้งตรงใดก็เอาไปตั้งเนาะ นะครับสายไมโครนะครับพี่น้องก็ลองไปถามมึงนะครับ หรือว่าย่างเข้าไปในห้างนะครับไปที่แผนก อุปกรณ์ทำสวน ก็จะได้ นะครับเป็นใหญ่กว่านี้ก็มีเด้อเพื่อนๆนะครับอันนี้ก็ถือว่า น้อยนะครับในการที่จะนำมาใช้เฮ็ด สปริงเกอร์ ยัดแล้วก็จับหมุนเข้าไปเรื่อยๆนะครับ มันก็จะเป็นเกลียว ก็ใส่ตลอดแล้วครับใส่ จนขวดผุขวดพังขวดเพ่พุ่นละนะครับ บ่แม่นแต่ว่าเฮ็ดครั้งเดียวแล้วก็ใส่ทีเดียวแล้วก็ห่างเด้ ครับ ถ้าเราเก็บรักษาเราก็จะได้นะครับ ใส่อยู่ตลอด ยามเราเลิกใช้เราก็เก็บเข้าร่มไว้ นะครับเอาไปห้อยไปแขวนไว้ เสมอกา นี่นะครับ จะมีเสมอกานี่ ประมาณกาสติกเกอร์นี่แหละนะครับสติกเกอร์ ส่วนฝาเราก็ใส่คือกันนะครับเราตัดประมาณคืบ ประมาณคืบ แล้วก็ใส่ในฝานี่แหละ นะครับจับหมุนเข้าไป ตัวนี้ จะหลวมนิดนึงนะครับแต่เวลาเราใส่หัวนี่ไปมันจะแน่นนะครับ เราก็เสียบเข้าไปเลยนะครับ นี่จะเป็นเกลียวอยู่แล้วนะครับเราก็จับหมุนๆเข้าไป จะบ่เฮ็ดให้น้ำออก นะครับยามเราเอาลงเราก็ดึงลงมาเลยครับ แน่นตึ๊บครับ นี่นะครับจะอยู่ในลักษณะนี้ เราก็ใส่ขวด ปิดฝา นะครับ จะได้ สปริงเกอร์ หมุนฝาให้แน่นๆนะครับ น้ำจะบ่ฟิวหรอกครับน้ำบ่ฟิวตรงนี้ก็บ่ฟิวถ้าเขาเจาะรูใหญ่มันจะซึมออกนะครับแต่ เขาเจาะรูน้อยกว่าสายยางนิดนึงนะครับเวลาเขาพับเขาก็ ใส่ คีมนะครับหนีบแล้วก็พับบีบเข้าหากันนะครับนิดนึง ส่วน หัวปิดนี่เขาก็ควานนะครับควานให้ ใกล้เคียงกับสายยางที่เขาจะใช้นะครับ หาแนวควานเอา ใส่ปลายกรรไกรหรือว่า ใดก็ได้นะครับ เราจะใส่ สายนี้เข้าไป จะบ่หลุดนะครับ ตัดเฉียงๆใช้กรรไกร ตัดเฉียงๆ เวลาเราเสียบลงไปก็จะได้เสียบง่าย หมุนนิดนึงนะครับ เอาคีมดึงก็ได้ครับเพื่อน คีมดึงแล้วก็ตัดให้เสมอบัดครับบัดนี้ ตัดให้เสมอ ตัดเสมอแล้วนะครับเราก็ดึงถอยขึ้น ถ้าเราเจาะหูใหญ่เกินนะครับใส่ง่ายเกินก็น้ำก็จะซึมแถวๆนี้ แถวๆนี้อันนี้จะบ่ซึมแล้วนะครับ เราก็สามารถไปต่อกับสายยาง ได้เลยนะครับเราก็จะได้หัวสปริงเกอร์ นะครับ สายสั้นสายยาว ซื้อเป็นม้วนก็ได้บ่แพงหรอกครับผม จำบ่ได้เพราะว่าผมซื้อมาหลายปีแล้วครับ เฮ็ดใส่ไปเรื่อยๆนะครับแต่ขวดนี่ผุ ตากแดดดนๆผุก็มีนะครับขวดแตกขวด อันนี้ นะครับก็จะเอาสายยางออก นะครับเอาหัวออกก็ใส่ขวดใหม่ไปเรื่อย สามารถที่จะทำใช้เองได้ในแปลงผักนะครับ เราก็เอาท่อ นะครับซุปเขานี้ นะครับท่อหรือว่า คอต่อสายยางนะครับ เดี๋ยวเราไปทดสอบกันครับ เนี่ยนะครับ น้ำจะไหลเข้า ขวด เราสามารถที่จะตั้งไว้เลยครับ เมื่อ มีแรงดันแล้ว นะครับเราก็จะได้สปริงเกอร์ แบบฝอยแล้วพี่น้องนะครับ เราจะเอาไปตั้งตรงใดก็ได้เช่นกัน เขาจะมีช่องอากาศนะครับช่องอากาศตรงข้อขวด นะครับช่องอากาศตรงข้อขวดเฮ็ดให้เป็น ฮาร์ดแวร์ นะครับเพิ่มแรงดันให้กับน้ำ จะให้มีแรงดันแห้งคือกันกับปั๊ม ไฟฟ้า นะครับก็บ่ถึงขนาดนั้นแต่ว่าซอยได้ในระดับหนึ่งในการเพิ่มแรงดัน พี่น้องก็ เอามาดัดแปลง นะครับหลายๆคนใส่ในสวนนะครับสาย PE บ่แม่นสาย PE เนาะสายไมโครนะครับก็หาซื้อได้ตาม แผนกจัดสวนนะครับแผนกเครื่องสวน นะครับอยู่ในห้าง นี่แหละครับเพื่อนๆหรือเราจะใส่ลักตอก นะครับลักตอก ตอกเป็นจุดๆๆไปนะครับเห็ด3 ขวด4 ขวด เพื่อนๆก็จะได้ สปริงเกอร์ นะครับระบบ น้ำฝอยนะครับน้ำจะเป็นฝอย คุ้ง ในสวนของเฮาเฮาจะเฮ็ดจักขวด เฮาก็จะได้ น้ำสม่ำเสมอ ครับเป็นฝอย อย่างภาพที่เพื่อนๆได้เห็น ครับ เพิ่มแรงดันของน้ำ นะครับเป็นละออง เม็ดฝอยสวยงามเลยเพื่อนๆนะครับลอง นำไป เฮ็ดใส่เด้อครับในสวน เล็กๆน้อยๆเพื่อเป็นประโยชน์สำหรับพี่น้อง ผู้ที่เฮ็ดเกษตร ผสมผสานหรือว่าหัวสวนหลังบ้าน นะครับก็จะได้ สปริงเกอร์ที่ สวยงาม นะครับ นี่แหละครับเฮ็ดหลักสูงก็ยิ่งคุ้งไปไกล นะครับแปลงผัก ระยะ 3-4 เมตรนี้เฮ็ด นะครับ3 ขวด 4 ขวด นะครับก็จะได้ น้ำที่มีแรงดันเขาเปิดไว้เขาก็สามารถที่จะไป ทำงานอย่างอื่นได้ นะครับในการ ดัดแปลง ถ้าเขายืนถือสายยาง หดเขาก็อาจจะได้ ระยะเวลาที่ ยาวออกไปอีก นะครับนี่เขาเปิดไว้แล้วเขาสามารถไปทำธุระไปซื้อกับข้าวไปเฮ็ดกับข้าวไปนึ่งข้าวได้เลย นะครับมาเฮามาเมืองว่า มันชุ่มหรือย่างแปลงผักของเฮา เฮาก็ปิดได้นะครับ เดินท่อไปนะครับเฮาจะใส่สายยางหรือว่า ท่อพีอีก็ได้นะครับเพื่อนๆ เฮ็ดเป็นจุดเป็นจุดไปนะครับถ้าเป็นปั๊ม น้ำอัตโนมัติหรือว่าปั๊มชัก เฮาก็ต้องใส่หลายๆโตแน่นะครับเพราะว่าจะมีแรงดันแห้ง อันนี้เป็นประปาหมู่บ้านแรงดันอาจจะบ่หลายขอบคุณพี่น้องที่รับชมจนจบคลิปพ้อกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ